โอ้นพาไปตรงโน้นแล้วอาจารย์หรือ นี่ไปแล้ว ฮัลโหล
ตามไปเลย
ฮัลโหล กระจกใสแจ๋วเลย ดีมากมายเลย ท่านอาจารย์องค์ไหนล่ะ
คันนี้ คันนี้เขาไม่ให้คนอื่นขับเลยเนี่ย
เดี๋ยวกุ้งลงก่อนเอง
น้องเมธมาไม่อยากให้ใครขับ
คนเดียวเลย ให้พี่คนเดียว
อยากให้ผมขับคนเดียวว่าอย่างนั้นโอ้
จะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ไม่ชาร์จไม่ตามรถ
รับผิดชอบ
นมัสการนะคะหน่อย
เดี๋ยวเอาป้ายมา
อย่างดีเลยเด้อค่ะเนาะ
วันต่อวันมาถึงนี่ก็ชาร์จได้เลย เพราะเราวิ่งทั้งวัน ถ้าแบตหมดแล้วมันจะชาร์จไม่เข้าแล้วมันจะเสีย
จอดว่างก็ชาร์จเลย
ใช่
ถ้าว่างก็ชาร์จเลย ต้องไปบอกช่างไฟ
ใช้ด้วย
มี
เดินสาย
ความ
ข้อกำหนดอยู่สองข้อ
ไฟมาไว้
ใช้ด้วยความระมัดระวังเนาะเพราะว่า
เมธมาฟังคนบอกจะบอกวิธีใช้รถ
ที่สองต้องล้างให้เช็ดเอา ข้อที่สองคือชาร์จไม่ต้องรอให้แบตหมด ชาร์จวันต่อวันวันต่อวันอย่างเงี้ยมันก็ชาร์จได้เลยเนาะถ้าแบตหมดแล้วชาร์จมันจะไม่เข้าแล้วแบตจะเสีย แล้วก็ใช้ข้อที่สามใช้ด้วยความระมัดระวังครับ
สติ๊กเกอร์
เอาไฟลง
เอาสติ๊กเกอร์มาติด
เดี๋ยวน่านิวน่าจะเอาไหมผม
เบอร์1เบอร์2เบอร์3
เดี๋ยวผมทำให้อยู่
นี่ไงหลวงพ่อนมัสการหลวงพ่อท่านหลวงพ่อ เพิ่งมาถึงพอดีหลวงพ่อ
ขอบคุณ
เต็มคาราเบล
เต็มคาราเบลก็ได้
โอ้ยมีแต่คันใหม่ๆ
ครับผม
เออ
ให้หลวงพ่ออยู่ก็นั่งคันแรก
หรูมากเลยค่ะคันแรกแรก
โอ้ยคัน
หลวงพ่อก็ต้องสีเหลืองถ้าสีขาว เดี๋ยวโดนปรับ
หลวงพ่ออย่างกิ๊กเลยค่ะ หลวงพ่อต้องนิมนต์นั่งโชว์แล้วค่ะ นิมนต์ท่านเจ้าคุณนั่งคู่หลวงพ่อสักแป๊บนึงก็ได้ค่ะหน่อย นี่ค่ะหน่อย โอ้ค่ะหน่อย ค่ะ ใหม่มากเลยเนี่ย ค่ะหน่อยพอดีเลยพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวโยมขอบันทึกภาพเป็นภาพนิ่งได้ค่ะ
ไม่ต้องนอนเลยวันนี้ ตรวจราชการ
ค่ะ
ตรวจงานด้วย
ค่ะ
ไม่ให้หลวงพ่อนอนนะวันนี้
ค่ะ
ฉลองรถใหม่
วันนี้ไม่ได้นอนที่ตอนชั่วโมง
อ๋อใช่แขกเยอะ
ไปรับแขกอะไร
แขกเยอะ
แล้วครูบาอาจารย์ก็มาเยอะ ก็ต้องไปรับท่านที่ศาลา
อันนี้กลุ่มอันนี้ดรเอ ก็คืออยู่องค์การนาซา
โอ้เป็นด็อกเตอร์เลยนาซา
องค์การนาซา อยู่
ที่อเมริกานะคะ
5 ปี ก็ ดังและแยกวงก็เลยมาอยู่วัดโพ
อ๋อ <laughs> เพื่อนเพื่อนยิ้มแล้วฟังออกหมด
มาโปรดสัตว์ มาโปรดสัตว์ละ
ก็ได้
ไม่ไหว
โอ้พอดีมากเลยค่ะกราบขอบพระคุณท่านเจ้าคุณนะคะเนี่ยเนาะเขาหลวงพ่อ บ้านใกล้เรือนเคียงหรือที่จอดรถก็ได้
แล้วเขาเลี้ยงข้าวด้วยนะ
ใช่มีโรงทานมีห้องน้ำ
เลี้ยง
ทุกอย่างพร้อม
ทุกอย่างพร้อม
หลวงพ่อ
ที่นอนก็ได้
ใช่
เมื่อคืน เมื่อเช้าให้ผมไปตั้งแต่ตี 5
ตี 5
มันจะออกมาจากวัดได้3 โมงเช้า ซึ่งผมไม่ได้มารับหลวงพ่อเมื่อเช้านี้
ก็ได้
พาไปฟังธรรมะ
ก็ได้ ก็ได้
หลวงพ่อปวดเทศตั้งแต่หน้าวัดตี 5
ค่ะ
ถ้าไม่ไปจะกลัวไม่ได้รถไง ไป
เอาเป็นตัวประกันก่อน
<laughs> พูด พูดอย่างตรงเลยค่ะ
เอาเป็นตัวประกันไว้ก่อนวันนี้
ค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะหลวงพ่อได้แล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ
คุณท่านไหนก็พาหลวงพ่อกลับ
ค่ะ โอ้คันนี้ใหม่เหมาะกับหลวงพ่อกับครูบาอาจารย์ค่ะหน่อย
เดี๋ยวพอเสร็จงานก็ให้หลวงพ่อขายรถตู้ทิ้งไปแล้วมาซื้อรถกอล์ฟแทนเพราะรถตู้มันมีไว้ก็ลก
ใช่
ใช้ประโยชน์น้อย
จริงๆถ้าท่านเจ้าคุณซื้อถวายนี่ยิ่ง work เลยนะคะเนี่ย <laughs> พูดเป็นใช่ไหมอันนี้
คือหมุนขึ้นถึงว่า
ใช่ลูกศิษย์เนี่ยเยอะแยะเลยอ่ะ
เนาะ
ใช่
ขึ้นไปจะพูดยกเดินไป
ของกินเยอะมากเลยนะของกินเยอะมากเลย
ตรงไหนคะของกินไปถึง
เต็มเลย ใช่ค่ะ
ที่ผ่านมาไง
ใช่กาแฟสดก็เต็มนู่นนี่นั่นจากวัดต่างๆเดินชมบรรยากาศงานวัดแบบ ทางนี้ดูบ้าง
พระท่านนี้ชื่ออะไรอ่ะ
หลวงพ่อทวีค่ะท่านเป็นเจ้าอาวาสค่ะท่านเป็นน้องชายของหลวงพ่อขันตีองค์ที่มรณภาพอะค่ะ
ไม่ใช่ไหมออก
ใช่ หน้าคล้ายกันใช่ ถ้ามองปุ๊บตอนสมัยที่รู้ตอนแรกก็ตื่นเต้นอยู่ ค่ะ ก็ท่านก็เคยอยู่กับหลวงปู่ชอบเหมือนกัน แล้วก็ลูกศิษย์หลวงปู่ทิวาเหมือนกัน ท่านเล่าอะนะคะ บวชตั้งแต่เป็นเณร แล้วก็ยัดพระ พรรษาตอนนี้ก็ เดี๋ยวนะ ท่านบวช15ตอนที่ยัดพระนะคะ ปีพ.ศ. 2515
โอ้รถพี่จู
เชิญไปด้านในได้เลยค่ะหลวงพ่อแจกของอะค่ะ
แดงเสีย เนี่ย หลวงพ่อเจ้าว่า
ครับผม
นี่มีคนมา นั่นแหละ หลวงพ่อเจ้า หลวงปู่แล้ว สวยงามสวยงาม
ไม่
พอดีได้
ตัวว่าเข้ามา
ได้ส่ง
รับ
ที่ระลึกหลวงปู่ คนละอันกัน เอาส่ง
เดี๋ยวพระแป๊บนึงค่ะคุณแม่ just moment please
เอามารับเหรียญด้วยคนที่มา
ค่ะจะได้ไปชวนพระ
วัดร่มโพ
อ่ะ
เข้ามารับได้แล้วก็
ค่ะ เดี๋ยวเชิญเลยค่ะ
เข้ามารับหนึ่งสองหมื่น
โอ้ยมาทำสวยมาก
เอามารับได้เลย เออสองคนครับ
นิวด้วยเรือน
ถ้ามาทันเนาะ มาเคลื่อนสรีระหลวงปู่ก็ เด็ดมานะ
หลวงพ่อ โยมนี่ นั่งรถไปที่ขึ้นเครื่องแล้วก็หันรถกลับจะเข้าเมืองเลยแล้วนี่
ไม่ได้
ช่วยงาน
โอ้
ตั้งใจตั้งใจ
ตั้งใจตั้งใจมาก
ตั้งใจ ใจเป็นบุญ
ใจเป็นบุญ
ใครยังไม่ได้
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเลยรับจากมือหลวงพ่อเลย
สุดยอดเลย
อันนี้ของแท้
ไป กำลังมาก็มี
มาหมอแวว
มาเข้ามา
ป้ามา
เดี๋ยวจะรับ เข้ามารับได้เลย
ไอ้คนนี้ไม่ต้องรับอะไรใจเป็นพระ
เป็นที่ระลึก
หมอแววได้
ดรนิว
นิวได้
นิวได้แล้วนิว
ได้แล้ว
เดี๋ยวมันยิ้มเมตตาเลย ยิ้มเมตตา
เดี๋ยวได้กลับครูบาอาจารย์เขากันเนาะ
พ่อกันเพราะเจ้ารถมาบ่
พวงมารถมาอยู่ตะวันนั่นแหละพอเขารถมาที่นี่ก็หาจะมีไปส่งไป
เออนั่นว่ารถถูกที่นี่นั่นนะ
แต่ทีนี้ขั้นหนึ่งกับพ่อครับผมว่า
คือหลายคนเนาะ
มันอยากมากเลยหลวงพ่อ
บ่แม่นบ้านรถเท่า
ไปส่งเพิ่น
รถผมคันหนึ่งแล้วก็รถเพิ่น
พออยู่
รถตู้คันเดียวกับพ่อเหรอ มันมีรถมาสองคันอยู่
ดีแล้ว โอ้อย่างดีอย่างดี เบาใจไปตั้งหลาย
เนาะ
เพราะว่าครูบาอาจารย์มาหลายนะ มาหลายแล้วก็เป็นห้อง ก็คือจังไดเนาะ ก็อาศัยผู้เป็นมีบารมี
หลายๆพระองค์
หลาย
ทั้งเวียดนามเวียดไทยร่วมกัน
เอออันเดียวกันนั่นมา
ด้วย
เป็นลูกกับพ่อเดียวกันเนาะ
ครับผม
พุทธเจ้าด้วยกัน นั่นแหละ ดีใจจ้ะ ดีใจ เป็นชาวพุทธเหมือนกันนะดีใจ แต่เห็นเขาทำลายก็เศร้าใจ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเศร้าใจที่นั่นนะ เห็นแล้วก็โอ้ย ที่ช่วยกันรักษาเนาะ คำสอนพระพุทธเจ้า ช่วยกันรักษาคำสอนพระพุทธเจ้า รักษาธรรมคำสอน ให้เจริญ ถ้าเรามีบุญมากๆเราก็ จะได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าก็ได้บรรลุไปเลยเนาะ
ครับ
ไม่ได้มาเวียนว่ายตายเกิดอีก
ที่มาก็หลายจังหวัดที่มา
จังหวัด
ประจวบมากกทม
อ๋อจังหวัดเวียดนาม
มาทั่วทิพย์ทั่วแดนพอดี ทั่วจังหวัด
ดีแล้ว ใจบุญนี่ เป็นจะเสียสละ มาได้ไม่ธรรมดา คนเรามันมีภาระเลย มีภาระหน้าที่ แต่อันนี้มาได้ปลีกตัวมาได้ ไม่ธรรมดา ถือว่าออกมาบำเพ็ญนะ
ครับ
บำเพ็ญบารมีบำเพ็ญตบะ แต่ก่อน ไม่ว่าจะเป็น เศรษฐีหรือพระราชา รู้ว่าตัวเอง ผมหงอกแล้วก็
อืม
ออกไปอยู่ป่าหิมพานต์
บวชเลย
บวชเป็นฤาษี
อืม
บำเพ็ญพรต อยู่ในป่าในดง
อืม
ถ้าเราเนี่ยโอ๊ยกลัว
อืม
อันนี้ท่านไม่กลัวท่านเสียสละ
แต่พวกนี้ไม่ประมาทผมดำมาบวชมาแล้ว ไม่ต้องรอผมงอก
เราบวชแล้วก็บำเพ็ญจน หมดอายุไข หมดอายุไขแล้วก็ไปเกิดในเทวโลก
อืม
หมดอายุไขในเทวโลกลงมาเกิดสร้างบารมีต่อ บางคนก็ได้พบพระพุทธเจ้าก็ฟังเทศน์ฟังธรรม
โชคดี โชคดี
ก็ พ้นทุกข์ไป
ครับผม
พวกเรากำลังเดินทาง ต่างคนต่างเดินทาง เดินทางไปไหน ไปพระนิพพาน เดี๋ยวก็มีความสุขแล้วก็พ้นทุกข์
ครับ เหนือสุขเหนือทุกข์ไปเนาะ
ดีแล้ว วันไหนเนี่ยหลวงพ่อเพิ่งจะไปเวียดนาม
ไปพรุ่งนี้ครับ
<coughs> พรุ่งนี้นะ
ครับตีสี่ก็ออก
ตีสี่
ครับ10เท่าไหร่นะกี่วัน
13
13 วัน
3 วัน
ก็เวียดนามเสร็จแล้วก็พักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ไปอินเดียต่อ
ไปที่ พูดถึงหนาวพอดีนะ
ครับผม
ไปอินเดียหนาวไปทุกปี
ไปทุกปี ครับจีนเวียดนามทิเบตเนปาล
อ๋อ
โปรดพอโปรดปุ๊บโยมก็แห่กันมาที่นี่เต็มวัดเลย แล้วนิมนต์ไปก็ไปเขาขาวก็สว่างเลยมา
ดีเนาะ
ก็เลยบอกโยมเฉลยว่าเดี๋ยวพอ เสร็จงานศพเรียบร้อยเผาเรียบร้อยก็ นิมนต์หลวงพ่อไปพักบ้าง แล้วให้กุฏิหลังมาเริ่มเลยนาน ห้ามบุคคลรบกวน นะ ห้ามกุฏิหลัง
อืม หลวงพ่อครับไอ้พอดีทั้งน่ะมีคนบอกว่า ไอ้ที่อยู่วัดหลวงพ่อไม่มีหม่องพักสงฆ์แล้วบัดนี้พระเพิ่นอยู่ในประวัติเนี่ยบ่มีผมก็เลยไปบอกพระอาจารย์ ดุลแล้วว่าให้ดุลบอก เพราะว่าตอนนี้วัดไอ้หาดซุ่มมันก็เต็มหมดแล้วผมก็เลยว่าทางไหน แต่ว่า
ไปได้เลยครับ
ส่วนไหนที่เราจะให้พระอยู่
ดูศาลายาคา
สาม
ที่ตักอาหารที่พาไปดูเลยกุฏิหลวงพ่อใหญ่ไปเมื่อวาน
อ๋อ
เมื่อเช้านี้
เออผมลืมครับ
เนาะ
จะมีเฉพาะให้พระอยู่เลยหลวงพ่อ
อ๋อหลังใหญ่ๆเลย
แล้ว
หลังเข้าไปข้างในเลยว่าเออ
หลังข้างในหลังยาคาศาลายาคาครับผม
หลังข้างใน
แต่ก็กว้าง
แต่ข้างนอกนี่โยมพระ
โยม
ฝ่ายชายและ
โยม
โยมฝ่ายชายฝ่ายหญิงคนละฝั่งกัน
ฝ่ายหญิง บาสกบาสิกา
ครับผมอยู่กับหลวงพ่อ
หลังใหญ่
เออได้
แล้วรถถ้าข้างนอกจอดเต็มก็เข้าไปข้างในได้เลยหลวงพ่ออนุมัติ
ครับ 3 ทุ่มครับผม
ได้ได้
ผ่านตลอด
อืม
สำหรับวัดหลวงปู่
เออได้ได้ได้
ข้างในนะเดี๋ยวผมโทรถามน้องเขาก่อนนะน้องเดี๋ยวผมอยู่กับหลวงพ่อ
เดี๋ยว ไปคุยกับฝ่าย นั่นเลย
โทรเขาพาไปก็ได้
นะครับ
เออให้เสียไหนรับรองพาไป
ครับผมก็ได้เลยมีกฎมีบา
อันนี้นี่นี่แผนกอ่ะ
ปฏิคมค่ะ
เออ มานี่มานี่
หลวงตา
แผนก
เข้ามานี่หน่อยหลวงตาโอ้เดินเท่หรอหลวงตาเนี่ย
สงสัยงานหนักมั้งเนี่ย
โอ้ยอย่าไปเอิ้นเพิ่นหลวงตา
โอ้
เอิ้นหลวงพี่
อืม
เดี๋ยวมันบ่ได้ยิน เนี่ยอันคันพระเต็มนะ เพิ่นว่าเพิ่นมีศาลาให้พักอยู่ศาลายาว
ศาลาใหญ่ ศาลายาคาข้างในวัดนะครับอยู่ข้างในวัด
อ๋อ
สะดวกนะ
สะดวก
สะดวก
สะดวกห้องน้ำห้องท่านู่นนี่นั่น
พอท่าน เต็มปุ๊บพระนิมนต์เขาเต็มปุ๊บพ่อไปคนหนึ่ง
ไปเลย
เออเออ
พ่อ
เอาไปได้
ถึงกลางวันให้พักกลางวันถึงกลางคืนให้พักกลางคืน
ตลอดเวลา
ถึงเวลาไหนก็ได้เลย
แล้วก็มีกับข้าว
มีเลี้ยงครับมี
มีกับข้าว
ช่วง
เลี้ยงพระ
มีโรงทานมีโรง
เช้าช่วงเช้าหลวงพ่อช่วงเช้า
ทั้งวันเนาะ
ทั้งวันทั้งวัน
กลางวันใช่ไหมครับ
ทั้งวัน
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 อืม
เต็มที่เลย
เต็มที่เลยนะ
ตรงนั้นมีโรงทานต่างหาก
พระก็ไปฉันได้ที่นั่นก็มีพระ
หลวงตาจะไปตรวจงานเข้าไปได้นะ
หลวงตาไปได้เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยว
ไป
เดี๋ยวอาจารย์เอารถประกอบมา
ไป
รถกอบมาให้เข้าใจรถกอบ
เพี้ยเพี้ยเพี้ย
ครับ
มา
เจิดแก๊กแซกเนี่ย
ผมขอใช้
ทั้งหมด
คันเดียว
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้โยมไป
ลงจากรถก่อน
เดี๋ยวโยมใช่ไหนรับผิดชอบรับผิดแล้วก็รับชอบ ตามนั้นเลย แต่อีกคันหนึ่งก็ให้โยมที่ไหนตรวจราชการ เนาะคันของแม่เล็กกันเนาะ
ครับ
เพราะว่าแม่เล็กก็ติดใจกาแฟก็เลยให้เป็นพิเศษให้ใช้งานพิเศษเนาะ
ยกให้เลยนะ
นี่
แล้วเราให้นั่นก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ เพราะว่าราตรีนี้ยังอีกยาวนานต้องช่วยกันไปเนาะหลวงพ่อ
แม่
คือถ้าหลวงพ่อเร่งด่วนก็คือขายรถตู้แล้วก็ไปซื้อรถกอล์ฟ เพราะรถตู้ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่จอดไว้มันเครื่องมันเสื่อม
รถตู้คุมผ้าอย่างเดียว
คุมผ้าอย่างเดียวไม่ได้ต้องใช้งาน แล้วจะมาอีกกี่คันท่านเนี่ย
ลูกกอล์ฟอ่ะ
ครับ
ลูกกอล์ฟมาแล้วของทหาร 6คันมาแล้ว
มาแล้วใช่ไหมครับ
หกคันโอ้รวมแล้วเป็น12แล้ว
12ก็จะมาจากที่ยืมมาที่วันนั้นก็ยืมมาอีกท่านไอ้ท่านรถวัด ไอ้อะไรผมจำชื่อไม่ได้ คันสีเหลือง มาคันหนึ่งก็จะ
โอ้
อ๋อ
รออยู่
ทางพี่ตุ้ม
ครับ
ทางธรรมรักษา
โอ้ของธรรมรักษาของไอ้
ค่ะ
กำลังมา
พี่ตุ้มพี่อ๋อชัย
ตุ้ม
กำลัง
เอีย
ไม่ใช่หลวงพ่อคันสีเหลือง
มา
มาแล้วมาแล้วค่ะ
ใหญ่ๆ ครับ
อ๋อ
คันเดียวอยู่ค่ะ
คันเดียว
ค่ะ
คันเดียวก็จะรอ
หลายคันก็ไม่ดีเดี๋ยวสับสนไม่รู้จะขับคันไหนสวยๆทั้งนั้นเลย
จริงๆจริงๆครูบาอาจารย์นิมนต์มากเลยค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่จะมีพรรษาถ้าเกิดว่าแค่ท่านนั่งรถเราโยมถ้าเป็นรถโยมเองถ้าโยมมีตังค์โยมก็ว่าบุญโยมไง
อืม
เพราะว่าจะเป็นครูบาอาจารย์พระเถระผู้ใหญ่มาเยอะมากเลยใช่ค่ะ80
พระเถระ มหาเถระเนาะ
90อย่างเงี้ยค่ะอายุ
โอ้
จึงต้องได้ใช้ สะดวกถวายความสะดวก
สาธุ
เราก็จะสะดวก
ค่าเช่าเนาะ
ไม่มี ไม่นิยม มีแต่ช่วยเต็มที่
มีค่าเช่าไม่มีมีแต่ค่าดูแลผมจะขอแล้ว
<laughs> เป็นเหรียญนะ
โอ้ยรวยแล้ว รวยแล้วอาจารย์
ครับ
รวยแล้วรวยแล้ว
รวยมีแต่คนรวยๆนั่นแหละมา
เมื่อกี้
รีบยกกันเลย
เมื่อกี้รีบยุโยมอ่ะบอกว่าให้โยมบอกว่าให้ทางหลวงพ่ออ่ะซื้อรถกอล์ฟถวายหลวงปู่หลวงพ่อทวีอีกทีหนึ่งทางนี้ยุโยมว่าเออยุบอกเลยอันนี้แหละเหมาะที่จะพูดว่าก็ <laughs> ท่านมาเขาญาติโยมมาเจอแล้วก็แล้วแต่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ใช่ แต่ต้องใช้รถกอล์ฟมันพื้นที่มันกว้าง
ศรัทธา นี่แค่นี้ก็
ไม่งั้นเดินขาล่าเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ยผมเดินมา4 วัน 5 วันเขาว่า
โอ้โห
จันเป๋แล้วอ่ะ
เราเป็นหัวหน้าเขาทำไมเดินลูกน้องขี่รถเราเป็นคนเดินเขาหัวเราะ
ถูกต้องแล้ว
<laughs>
ผมก็ยังเดินเลย
แสดงว่าสายกรรมฐานเก่า
ผมก็ยังเดินอยู่เลย
มันจะไม่ทันนะ
ดีแล้ว
อ้าวด็อกเตอร์ไม่ได้ขึ้นมาเนาะ ด็อกเตอร์มาจากนาซาด็อกเตอร์ก้องภพ
นาซา
ก็มาช่วยงานวัดที่ทำน้ำทำอะไรสิ่งประดิษฐ์อะไรต่างๆ
อย่างสั่งไม่เศร้าเนี่ยโทษสั่งไม่ได้
ไม่ชีมีใครมีปัญหาจะถามอะไร
ไม่ถามอะไรหลวงพ่อไหม
ถามประวัติถามอะไรไหมถามได้
หลวงปู่แล้ว
ครับ
ประวัติหลวงปู่ก็ ปี 2524
เดี๋ยวหลวงปู่ลอย
ปู่พาธุดงค์มา
เช็ครถ
ธุดงค์มาก็ สะพายบาตรสะพายกลดเดินเข้ามาจากบ้านหลักร้อย แล้วก็มาพัก ไม่มีพระเป็นวัดป่าโคกเฉยๆวัดป่าช้ามันเป็นป่าช้ามีพระมาอยู่ก่อนแล้วเขาก็เที่ยวไป
โค อ๋อ
เขาก็ไปเที่ยวไปธุดงค์ของเขา คือเป็นวัดยังไม่มั่นคงนะ ยังไม่มีพระอยู่ประจำ ก็เลยเห็นว่ามัน เป็นสถานที่ สัปปายะอยู่ แต่ว่าญาติโยมก็พอไปได้
อืม
แล้วก็ที่มันก็ เหมือนกับที่เราเห็นนี่แหละมันดูแล้วมันกว้างดีนะ
อืมครับ
มันกว้างดีมันจะเวลาเรา คิดอนาคตมานะ มันก็
ไปทำอะไรได้
วางแผนวางอะไรได้นะทำอะไรทำอะไรให้เข้าท่าดี แล้วก็ ไอ้สำคัญที่จะรับมาอยู่ด้วยนะ คือ หลวงพ่อพ่อจริงๆนะ แล้วก็แม่ ก็บวชหมดเนี่ย แม่น่ะบวชเป็นชี
โอ้
พ่อบวชเป็นพระ
ทั้งครอบครัวเลย
บวชทั้งครอบครัวเลย
โอ้โห
ก็รับท่านมาอยู่ด้วยกันเอาบิณฑบาตเลี้ยง
ยังอยู่ไหมครับพ่อแม่
โอ้ย
หมดแล้วนะ
ท่านก็อยู่ตรงที่
โอ้
เจดีย์หมดแล้ว
โอ้มาบวชทั้งครอบครัว
นั่นแหละบวช ก็เลย สุดท้ายก็คือแม่นั่นแหละท่านจะเสียที่หลัง พ่อนั้นเสียตั้งแต่ปี38
โอ้
แม่นี่เสียได้11 ปีนี่นะ แล้วทีนี้ก็อยู่ ทำเจดีย์เล็กๆกันนะของหลวงพ่อนะทำอยู่ข้างๆ เจดีย์นะ แล้วก็ แม่ก็เอาซื้อธาตุมาใส่ ธาตุหินอ่อนนะ เอามาจากอำเภอพรานกระต่ายนะ มาใส่ อัฐิธาตุท่าน
แล้วหลวงปู่ท่านเคย อุปถากหลวงปู่ชอบไหม
เอ้ยอุปถากหลวงปู่ชอบ
เป็นนี่เลย เป็น
เป็นพระนี่แหละ
โอ้
พระอยู่หลายปี แล้วก็ตอนนั้นก็ยังไม่ได้มาอยู่นี่นะก็อุปถากหลวงปู่ชอบอยู่ หลวงปู่ชอบก็พาขึ้นเหนือบ้างพา
โอ้
ไป
มาธุดงค์
ธุดงค์วัดโน้นวัดนี้ ไปวัดอโศกไปจันทบุรีก็ไปไปประเทศลาวก็ไป สมัยก่อนนะ พอตอนหลังก็มีองค์อื่นมาอยู่กับหลวงปู่ชอบ ก็ได้ออกจากหลวงปู่ชอบมาก็มาอยู่ที่นี่หลวงปู่ชอบก็ตามมาอีก
โอ้
ตามมาเยี่ยมลูกศิษย์ท่าน เนี่ยตรงนี้น่ะเป็นกุฏิหลวงปู่ชอบนะแต่ก่อน
นั่น
แต่ก่อนมันเป็นกุฏิไม้
ที่เนี่ย
กุฏิไม้เป็นศาลาไม้เล็กๆแล้วตอนหลังมา
อืม
ก็ปี ที่เขียนไว้นะ เริ่มสร้าง 62เริ่มสร้าง 62 63 63 64สร้างก็ทำเป็นพิพิธภัณฑ์นี่ก็เป็นรูปเหมือนหลวงปู่ชอบนี่ก็ทำ
อ๋อหลวงปู่คำไปอยู่ด้วย
ผมไปอยู่ด้วยผมไปอยู่สององค์นี้แหละหลวงปู่ชอบหลวงปู่คำดี ก็เลยทำเป็นพิพิธภัณฑ์ เป็นที่ เป็นกุฏิพักด้วยอะไร พิพิธภัณฑ์ ครูบาอาจารย์ที่ว่าศรัทธาญาติโยมมา มากราบมาไหว้ ก็มีหลวงปู่ชอบมีอะไรโอ้ครูบาอาจารย์เยอะเลย
แต่ก็แปลกนะสมัยองค์สมัยนี้ก็ไม่เหมือนไม่มีแบบอารยะ
โอ้หลวงปู่หงวนมา
ขอโทษนะ ครับขอทางขอทางได้
หลวงปู่หงวนมาเด้
จากวิจิตรแล้วจมหาอยู่เมื่อกี้
ติค่ะ
จมหา ประกาศเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เลยมาแล้ว ประกาศมาแล้ว อัน
ชอบเลย
โอ้